ที่ประชุม ของผอ.โรงเรียนหรือที่เขต ส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่ นะในปีนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นปีที่เราควรจะต้อง ให้ความสำคัญสองสาขาจัดที่เดียว ก็เป็นไปได้หมดสามสาขาจัดที่เดียวก็เป็นไปได้หรือจะแยกกันจัดก็แล้วแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้โครงการนี้ มัน บรรลุผล
ศึกษาเดิมชื่อเราโครงการเราว่าโครงการโรงเรียนปลอดภัยแต่ <coughs> ตอนปีนี้เรามีการเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการจัดระบบความปลอดภัยกับการประกันภัยในสถานศึกษา ซึ่งในอนาคตในต่อโอกาสต่อไปคงจะส่ง รายละเอียดไปให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ในเบื้องต้น ก็จะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาทำความชี้แจงกันก่อน เพราะ เราอยากจะทำกิจกรรมนี้ให้สำเร็จ ไปโดยเร็ว เนื่องจากเป็นการเฉลิมฉลองปี เปิดตัวของบริษัทสยาม สมายประกันภัยจำกัดมหาชน เป็นที่แพร่หลายและเป็นการประชาสัมพันธ์ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วเป็นต้นนะในปีนี้เรามีกิจกรรมเราคิดว่าจะคงจะเป็นที่น่าสนใจของ สาขาต่างๆและครูลูกค้าของเราเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคัดเลือกโรงเรียน ที่จะให้ได้รับรางวัลนั้น เราจะคัดเลือกรางวัลแรกและการประกันภัยในสถานศึกษาดีเด่น เราจะมอบโล่ให้ รางวัลที่สองเป็นรางวัลเกี่ยวกับ ครูผู้ควบคุมนักเรียนและนักศึกษาและประสานงานดีเด่น และรางวัลที่สามซึ่งเป็นรางวัลที่โรงเรียนเป็นให้กับโรงเรียนเป็นเกียรติบัตร โรงเรียนที่จัดกิจกรรม เกี่ยวกับการระบบความปลอดภัยและการประกันภัยในสถานศึกษาในระดับดี ตัวโรงเรียน ประเมินตัวโรงเรียนมีกิจกรรมที่ต้องประเมินอยู่3ตัวมีองค์ประกอบอยู่3องค์ประกอบองค์ประกอบแรกคือ องค์ประกอบการป้องกัน มีตัวชี้วัดอยู่5ตัวชี้วัด และองค์ประกอบที่2คือองค์ประกอบการให้ความรู้ ก็มีตัวชี้วัดอยู่5องค์ประกอบ5กับ5ตัวชี้วัด อันสุดท้ายคือ องค์ประกอบการป้องปราม การป้องปรามก็มีตัวชี้วัดอยู่5ตัว5ตัว ตามเกณฑ์ที่สปท.ตามเกณฑ์ ที่สาขาเราจะได้กำหนดให้ท่าน ได้ดำเนินการต่อไป เมื่อได้โรงเรียนเหล่านี้แล้ว เราก็จะจัดพิธีเป็นวันเกียรติยศสำหรับโรงเรียนเหล่านั้น และเกียรติยศสำหรับครูผู้ประสานงานดีเด่นเนี่ยเราจะจัดพิธี มอบรางวัลและก็ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในวันนี้ ซึ่งในรายละเอียดนะผู้แทนมามากกว่าทางบริษัทก็ขอสงวนสิทธิ์ที่จะจ่ายค่าตอบแทนอันพึงมีพึงได้ให้แก่โรงเรียนนั้นเพียงหนึ่งท่านถ้าผู้บริหารมาก็มอบให้ท่านผู้บริหาร อย่างที่สองก็อยากจะฝากประธานสาขาจัดสรรหาสถานที่จัดกิจกรรมนี้ ให้เหมาะสม สมกับที่เราจะต้องการประชาสัมพันธ์เปิดตัวบริษัทใหม่ของเรานะฮะประการที่สาม ฝากท่านประธานสาขาได้ประสานงานกับผู้บริหารโรงเรียน และผู้บริหารใน ที่เกี่ยวข้องที่เราจะ ดำเนินการเช่นปีนี้เราจะมีการบรรยายพิเศษ การบรรยายพิเศษอยู่สาม ส่วนส่วนแรกเป็นบรรยายพิเศษผู้ให้ความรู้ก็คือ องค์กรตำรวจนะ อย่างที่สองก็คือสาธารณสุข อย่างที่สามคือคปภ.เหล่านั้นจะมีลายเซ็นของผู้อำนวยการของสำนักงานเขตพื้นที่และของประธานบริษัท ของเรา มอบให้ก็อยากจะให้เป็นเกียรติแก่ครูผู้รับรางวัลเหล่านั้นก็อยากให้เราไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีหรือท่านจะเชิญท่านผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดที่สูงกว่านั้นก็สุดแท้แต่ท่านอันนี้ก็ หวังว่าท่านคงไปไตร่ตรองพิจารณาแต่ละสาขาและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ กล่าวเปิดคำกล่าวเปิดของท่านประธานเนื่องจากระยะเวลาเรามีเวลาจำกัด เราจะต้องให้จบภายใน3 ชั่วโมงการกิจกรรมเหล่านี้เรื่องเรามีกิจกรรมตามตารางอีกมากดังนั้น เราจึงขอสงวนที่จะยกร่างคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดของท่านประธานไปให้เรา เป็นตัวอย่างไปให้เรา เพื่อนำไป คัดเกลา แต่งเติมให้สมกับแต่ละให้เหมาะสมกับแต่ละสาขาจังหวัดนั้นๆกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมนำร่องหาสาขา Pilot Project คือสาขาที่จะทำกิจกรรมเป็นตัวอย่าง สัก 3-4 สาขาแต่ละภาคภาคละสาขา ซึ่งจะเดี๋ยวจะให้พิธีกรประกาศว่า จะอาสาสมัคร เปิดรับสมัครแต่มีข้อแม้ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเอาอาสาสมัคร ก็ได้เนื่องจากบริษัทมองเห็นว่าสาขาไหนที่พร้อมและควรจะเป็นตัวอย่างอาจจะเลือกตรงนั้น ถ้าสาขาไหนสมัครก่อนอาจจะมีรางวัลให้คุณน้ำบี้ ครับผมก็ขอส่งต่อให้ท่านน้ำบี้และท่าน เบรกดำเนินการต่อครับผม
ยกตัวอย่างหนึ่งจังหวัดเนี่ยอาจจะจัดหนึ่งที่ นะครับหนึ่งที่ดังนั้นการที่จะจัดเนี่ยเราต้องนะครับให้ทางคณะผู้บริหารหรือนะครับช่วงวันเสาร์เนี่ยนะหากสาขาไหนมีการประชุมนะครับก็มีการหารือว่าสาขาไหนที่มีความประสงค์ที่อยากจะ เนี่ยนะครับหลังจากเรามีการจัดเสร็จเนี่ยก็จะมีทีมงานของทางลูกค้าสัมพันธ์นะฮะรวมถึง OC ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆนะครับก็จะมีการติดตามนะฮะเรื่องของสมมติลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยเมื่อจัดเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีการแยกนะฮะแยกทีมลูกค้าสัมพันธ์เป็นพื้นที่แต่ละโรงเรียนนะครับ
ระยะของการประเมินเนาะ อีกอันหนึ่งก็คือทำยังไงที่เราจะให้การประเมินไม่เป็นภาระแก่โรงเรียน ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเองท่านก็ติงในเรื่องของภาระของงานครู ถ้าเรามีการประเมินแบบออนไลน์ประเมินแบบตนเองเหมือนกับเขตสุจริตโรงเรียนสุจริต อันนี้โอเคน่าจะเป็นผลดีนะครับ ส่วนในเรื่องของงบประมาณรายละเอียดต่างๆเนี่ยโอเค สาขาพะเยาก็พร้อมนะครับ และก็สนับสนุนอย่างยิ่งในโครงการนี้ อยากจะให้มีการอบรมนะครับ จะยื่นสมัครเหมือนกันนะครับ อันนี้เรียนให้ทราบนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
เพื่อเป็น ตัวอย่างสำหรับสาขาอื่นๆในภาคละ1 2 3ภาคละ1สาขา ซึ่ง ท้ายๆเนี่ยคงจะแจ้งว่ามีสาขาอะไรบ้าง เพราะขณะนี้ก็เริ่มมีบางสาขาโทรศัพท์เข้ามาแล้วพร้อมจะ ทางบริษัทก็ขอสงวน ว่าเราจะอาจจะ ให้
ครูผู้ประสานงานโครงการเนี่ยเอาทุกโรงเรียนเลยเพราะปกติเนี่ยเราคุยกับผู้บริหารเนี่ย ของโรงเรียนผ่านเขตเนาะ แต่สำหรับปีนี้เราตั้งใจเจาะจงตัวเป็นๆของครูผู้ประสานงานเพราะว่าหัวใจของโครงการนี้ครูผู้ประสานงานก็สำคัญทีนี้ไอ้ครั้นเราจะประชุมครูผู้ประสานงานแล้วก็บอกว่า เชิญท่านมาประชุมโดดๆเนี่ยการที่เขาเข้ามาประชุมลักษณะแบบนี้นะคะมันต้องมีเหตุให้ทางเขตเขาสั่ง
ให้ คณะกรรมการเขตพื้นที่ โดยผอ.เขตพื้นที่เป็นผู้แต่งตั้งในนั้นจะมีประธานสาขาเป็นกรรมการด้วยไปคัดเลือก โรงเรียนเหล่านี้ให้ได้มา ได้รับรางวัลในขณะเดียวกันครูผู้ประเมิน เมื่อก่อนเราก็บอกว่าโรงเรียนนี้ 5% ไม่ถึงอะเอาไปก่อนแต่ปีนี้เรามีเกณฑ์ให้แต่ในใจเรารู้เราจะทำอะไรถ้าไม่ทำเกณฑ์สพฐ.เขาไม่ยอม
เช่นอบจ.ซึ่งนนทบุรีเป็น จังหวัดที่แบบมีโรงเรียนสังกัดอบจ.เนี่ย ครึ่งหนึ่งของสพฐด้วยซ้ำ
น้อยขนาดไหนเราก็สามารถจัดรวมได้นะครับ
ครับทีนี้ประเด็นที่สองคือ ในห้วงเวลาที่มันถึงกรกฎานะครับซึ่งคำนวณแล้วว่า น่าจะเป็นประโยคเดียวกับท่านผอ.เมื่อสักครู่ที่บอกว่าให้จัดพร้อมๆกับโรงเรียนปลอดภัย ถ้ามันเลทไปสักนิดหรือถ้ามันไม่ทันในห่วงนั้น แต่มันสามารถ confirm ว่าจัดแน่ๆอะไรเงี้ยอย่างคุยกันแล้วอาจจะเป็นกันยาหรืออะไรเงี้ย
โอเค
ได้ไหม
แจ้งประสงค์มาเลยนะครับ
ร่วมมือร่วมใจกันนั่นเองค่ะใช่ไหมคะคุณอาบี้
ใช่แล้วครับคุณนิวก้อยเราก็หวังว่าทีมทางสาขานะครับเราจะได้รับความร่วมมือจากทุกๆท่านเป็นอย่างดีนะครับผมในการจัดโครงการการจัดระบบประกันภัยการประกันภัยในสถานศึกษาของเราในปีนี้นั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะอยากจะติดต่อประสานงานมาก็ที่พี่เบกได้เลยนะพี่เบกคุณนิวก้อยแล้วก็ตัวของอับบี้เองนะก็ประสานมาได้